ครัวชัวร์แนสวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดลาบเป็ดเนาะครับ นี่เรามาเบิ่งส่วนผสมกันเลยเนาะครับผม อันนี้ก็สิเป็นผักเป็นหอมเรานี่ล่ะ ขาดบ่ได้ก็คือหัวปลีนะครับ ใส่หัวปลีนำ บัดนี้เราสิมาหั่นครับ มาหั่นเนื้อหั่นหนังนี่ล่ะครับผม เอาเป็นคำพอดีพอดีแล้วเราสิไปรวนนะครับ อันนี้สิเป็นปลี หอมแดง ผักชีครับผม อันนี้คือน้ำเปล่าแล้วก็ อั่น บีบบักนาวลงนะครับ เวลาเราหั่นหัวปลีลงมันสิได้บ่ดำนะครับ กระเทียมครับ เจียวกระเทียมให้หอมแล้วก็เอาเนื้อมารวนเนาะ รวนเครื่องในให้สุกก่อนแล้วค่อยใส่เนื้อลงมารวนทีหลังนะครับผม ใกล้จะสุกแล้วก็เติมน้ำปลาร้าลงไปครับ น้ำปลาแดกบ้านเรานี่ล่ะใส่ลงไปเลยครับ เสร็จแล้วครับ มาเด้อพี่น้องมากินลาบเป็ดนำกันครับ กับเครื่องในทอดหอมๆแซ่บๆนะครับ มีข้าวเหนียวนำแล้วก็มีผักนำเนาะพี่น้อง คันผู้ใดมักก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อครับผม ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ